เคนะครับผมตอนนี้ก็เรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นสติกวอลกันดีกว่า ก็ Free Fire ก็ไม่อยากเล่น ต้องแค่โหมดแคมเปญ ก็วันนี้ ฮะ อะรหัสเก่ากูเหรอ โอ้ เกมมันยังไม่ลบนี่เหรอ อ่ะขอดู skin ทหารหน่อย เฮ้ย เออเออ อ๋ออ๋ออันนี้ตั้งนานละที่เล่นไว้อ่ะ นี่ไงไอ้นักดาบอัพเต็มเนี่ยไอ้กองทัพอัพเต็มนี่ก็เหมือนกัน เอ้ยมึงเราไปบุกกันเลยไหมมึงมึงมึงเราไปบุกเลยไหม ไม่อะมึงกูยังไม่อยากบุกเอ้ยเพื่อนรอกูหน่อยกูวิ่งมาละ เอ้ยมึงมึงเราควรบุกยังวะ เอ้ยเพื่อนเราบุกแล้วป่ะมึงมึงกูยังไม่อยากบุกอ่ะ กูนำหน้าพวกมึงเองไม่ต้องห่วงเพื่อน อย่า เออเออไอ้ข้างหลังกูหรอกอืออือ อือ เออ เออ ส่งกองกำลังมาเพิ่มส่งเฮียแล้วมันจะบุกมาแล้วทำไมนะนักดาบดู โน เร็ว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 เดี๋ยวกูบังคับเองก็ได้เลยเว้ย เฮ้ย มึงอย่าเทข้างหลังดิไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ดิ มึงเล่นมันเลยมึง เล่นมันเลยมึง เฮ้ยมึงอยู่มึงมาซ่าถิ่นกูเหรอวะไอ้เหี้ยนี่ถิ่นกู มึงอยู่มึงเจ๊งเหรอวะ มึงมาดิวะเออ โอ้ไม่นะทุกคนตอนนี้เด็กช่างไม่ มึงบุกมึงบุกมึงบุกบุกไอ้เหี้ยกูหนีไปฟาร์มกองทัพก่อน เดี๋ยวส่งทีละตัวมาบุกก่อน ไอ้พวกอาชีดอนโบมพวกนี้แม่งโคตรเหี้ยเลยแหละ เจอกูไอ้สัตว์ แล้วมึงจะวิ่งไปฟันหาพ่อมึงเหรอ โอ้ไอ้สัตว์ โอเค มึงมึงมึงกูกลัวมันแล้ววะมึงกูเหี้ยอะไรวะ มึงมึงมึงกูไม่อยากทำแล้ววะ น่ามึง ไปเราไปบุกกันเลยดีกว่า อย่าสู้ตายอย่า เด็กช่างเว้ย อย่า มาแล้วอุ้ยกูกูตีแล้วกูก็หนีเลย เอ้ยเอ้ยมาเอาดิ เอาเด็กช่างระดับโหดมาก่อนสักคนหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวผมเอาเด็กช่างระดับโหดมาคนหนึ่งก่อน อันนี้เป็นเด็กช่างระดับตำนานเลยนะ เออไหนว่าหมดหมดสิเปลืองพลังงานอืมอืมอืม เฮ้ยได้รับสีอาจจะไม่ค่อยสดนะ เฮ้ยกูเด็กช่างตึงมาแล้วว่ะ เออเอาเด็กดังที่เอาปืนปากกามาก่อน เด็กช่างที่ใช้ปืนปากกาเอามาสักสองคน เฮ้ยมันก็รุ่นใหญ่เหรอวะ โอเคนะครับผมนี่เด็กช่างระดับตึงเลยนะครับ ทำอะไรให้ดูคุณผู้ชม เออเด็กช่างแม่งมาแทงคู่อริ เออ เพ่งหัวแตก เฮ้อเฮ้อเฮ้อกูหนีกลับไปเติมหอกก่อน เฮียมี skill ปลุกพลังด้วยว่ะ เล่น Free Fire เยอะจนกูหลอนไอ้เหี้ยตอนเนี้ย กูมีแค่มีดพระเอาไว้แทงพวกปัญญาอ่อนตอนเนี้ยไอ้เหี้ยคือแบบ เติมหอกก่อนไปขว้างหัวมัน นะ นี่ปืนปากกา นี่ใช้ปืนปากกามาละ เอ้ยพวกมึงอ่ะปืนปากกาแต่งนะครับเนี่ยนะครับ พวกมึงพวกมึงเจ๋งเหรอวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปังปืนปากกายิงหัว ปังยิงหัว ไอ้เพื่อนอย่าเป็นหมันปะเดี๋ยวกูทำหมันให้เองเพื่อน อ๋อ เฮ้ยเพื่อนอย่าเป็นหมันแม่เดี๋ยวกูทำหมันให้ โอ้ยควยกู โอ้ โอ้เพื่อนเพื่อนกูเป็นหมันแล้วอ่ะ <laughs> เพื่อนอยากเห็นอะไรปะ ปัง คอกคอกแตงปัง ปัง มาไอ้สัตว์ปึก ไอ้เพื่อนจะเป็นหมันปะทำมันให้ปิ้ง กำจัดขั้วหลีก่อนไอ้เหี้ยมึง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 เหี้ยเกินอะ โอ้มึงหลบได้อีกแล้วไอ้เหี้ย ทำแบบ Free Fire อ้าวเออ เฮ้ย มันทำเพื่อนเราว่ะไอสัตว์เล่นแม่งเลย เล่นแม่งเลยพวกเรามาทำเพื่อนกู เล่นแม่งเราเล่นแม่งเลย เล่นแม่งเราเล่นแม่ง เล่นแม่งเล่นแม่งเรา ฮะฮะ เล่นแม่งพวกเราเล่นแม่งเลยทำเพื่อนเรา ไอ้เหี้ยเอือ อืม มาดิไอ้ มาดิมาดิ กูไปกำจัดพ่อมดก่อนไอ้เหี้ย ตั้ม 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 เร็วๆไอ้พวกนักดาบบุขี้เร็วๆ <coughs> กูฆ่าพวกมดปัญญาอ่อนของพวกมึงอยู่อ่ะ Help me please bro วู้ตับ ตับ ตึงจัด โอเคนะครับตัวนี้ก็นั่นแหละโอ้ โอ้อืม สัตว์กูลืมปิด Wi-Fi เฮียเอ้ย แป๊บนึงนะ อะไรเคียน่าเล่นจังเลยอ่ะ บ้านกูแม่งดูเชคสร้างบ้านเซ็กเชคสร้างบ้านเหรอวะ ทำไมเชคกูสร้างบ้านโหดจังวะ เร็วดิ น่า ปิด ฮ่า กูเล่นดีเลยแล้วกูเจอโฆษณาแบบนี้ทุกทีเลย
Play now.
หลอดโมโนเมดาพ่อมึงอะไอ้เหี้ยพ่อมึงสอนหลอดโมบายอะ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยากดูโฆษณา กูเอาปืนปากกาก่อน โอเคปืนปากกากูพร้อมละ จะไหวไหมวะเนี่ย เออกูจะไหวไหมเนี่ย วันนั้นไปดู skin ก่อน ไม่มี skin ไหมวะ เอ้า ไอ้สัส กินไปไหม เฮ้ยไอ้นี่มันมีเหมือนทุก skin เกือบทุก skin แล้วนี่ นี่เลย ส่วนไอ้ตรงนี้จะเอาไป skin น้ำแข็งเอาไปลดการเคลื่อนที่ไอ้ตรงนี้เหรอ skin ที่มันแทงๆมีไหมวะ โอเคสะท้อนความเสียหายดีละ ส่วนไอ้พ่อมดปัญญาโบมนี่ก็เอาน้ำแข็งจะได้ชะลอหน่อย ไอ้ยักษ์นี่ไม่ค่อยมีตังค์ไงไปซื้อมึงอะโอเค จะรอดไหมวะ สุดท้าย โอเค นานๆจะได้มาลงคลิปแบบนี้นะ ก็เออนั่นแหละ ถ้ามึงมาบุกพ่อมึงตาย <laughs> บังคับเร็วๆไอ้ skin นี่มันดีหน่อยนะไอ้ skin ใบไม้เนี่ย ขุดเร็วด้วย ได้เพชรแถมแม่งราคาก็ถูกขึ้นเลยนะ บังคับแต่ละตัวให้มันขุดเร็วๆเลย ก็ ไอ้เบิร์ดไปฆ่าเร็วๆเลย เดี๋ยวกูบังคับมึงเองเพื่อน เฮ้ย แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ สัตว์ คือมันแบบไอ้ที่นานๆทีมันจะมาตีเว้ยเอ้ยเอาตัวปืนปากกามาหน่อยดิ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าไปบุกมันเพื่อนอย่าเพิ่งไปบุกมัน ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เอาตัวปืนปากกามาตัวหนึ่งก่อน กูเน้นจะเน้นปืนปากกาไว้ก่อนนะครับ ถ้าไอ้ยักษ์คิงยักษ์ออฟโบมปัญญาอ่อนพวกนั้นมันมาอีกก็นั่นแหละนะ จะได้เอามินเนี่ยนไปสู้กับพวกมันแล้วบ้าง เอานักทาเกไปด้วย แต่อันนี้กูต้องรอดอ่ะไอ้เหี้ยถ้ากูไม่รอดนี่กูร้องไห้เลยแหละ คือกูมี skill ปลุกพลังอ่ะเออ โอ้ไอไอตัวนี้นะสูบม้าสุดละโอ้กูสูบม้ากูสูบม้า กูคนเร็วกูคนเร็วกูสูบม้ากูสูบม้าไม่รู้นะครับโอ้โหกูสูบม้ากูสูบม้า ซื้อพ่อเกมาก่อน กูเน้นนักธนูอ่ะนะมาแล้วมึงได้หัวแตกแน่ครับเออ headshot headshot อ่ะเข้าใจไหม headshot headshot อ่ะ โอ้ยรีบฟาร์มเงินไว้ตอนนี้เลยดีกว่าวะ ซีเรียสมากอะไอ้ด่านเนี้ย เออ แพ้แล้วกูได้เล่นใหม่แล้วกูนั่งร้องไห้เลยแหละ คือแบบมันมันโบมเกินนะครับเอ้ยขอเล่นไอ้ตัวนี้ ขอเล่นไอ้ตัวนี้ minion สูงสุดลืมอัพพ่อมด what the fuck เดี๋ยวกูค่อยไปอัพมันก็แล้วกัน <laughs> minion ทุเรศ เชี่ย minion มึงไม่โคตรทุเรศอ่ะ โอ้ เฮ้ยพ่อมดมึงเอาหน้า minion ไปทำเหี้ยอะไรเยอะวะ ในนักดาบในช่วงเนี้ยเออ โอฮาฮีฮาฮีฮาโฮ โอฮาฮีฮีฮา นักธนูไหมวะ ไปบุกรถประชากรแป๊บนึงก่อนดิ ต้องไปบุกรถประชากรมันก่อนไอ้พวกนี้มันมันมีนิสัยกลัวนักธนูเว้ย เห็นไหมเห็นไหมกูว่าแล้วกูว่าแล้วมันจะเข้าฐานเว้ย ไม่ต้องให้มันได้ฟาร์มอย่างมีความสุขหรอกเว้ย เดี๋ยวมันอันนี้เราก็แค่มาอีกเว้ยไม่ต้องห่วงหรอก โอเคมาอีกไม่ต้องให้มันได้ฟาร์มอะไรหรอก เขาเรียกว่าการตัดประชากรประชดเว้ย เฮ้อ วู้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  ไอ้เหี้ยยิงพร้อมกันเลยเหรอวะ สัตว์เกินในพวกนี้นี่ บุกเลยตอนเนี้ยบุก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 แบบเอาชีวิตเลยอะ ขอเล่นข้างบนได้ไหม จริงๆนะ อันนี้ผมเล่น skin ที่มันแบบพอดีแล้วนะอย่างเงี้ย อันนี้เอาดีๆนะ skin พวกนี้ผมจับมาอย่างดีละ เล่นนักธนูจะดีกว่า หนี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 ไอ้เหี้ยหนีหนีหนีก่อน เร็ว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 ล้มตายช่างเหี้ยละ เร็วกลับบ้านไอ้พวกขโมยหัวหมา อันนี้คือไอ้นี่ผมไม่ได้กลัวนะ คือป้อมมันใกล้จะแตกแล้วอะนะ เดี๋ยวไปฆ่าตัดเป่าประชากรมันก่อน แม่งโคตรเหี้ยไอ้พวกเนี้ย เจ็ดสิบสองละ โอเคเรามาดูกันว่า ทหารราบไปจะตายหากันไปกี่คนกัน นี่นะกูควรเอา skin ใบไม้มาเว้ยแต่ยุคนี้มันตายยากนิดนึง เนี่ยถ้ามันฆ่ายักษ์ได้มันก็จะเจาะอันนี้ได้แล้วเว้ย เออถ้ายักษ์ผมผมมี skin อ่ะนะ เดี๋ยวมาสักตัวก่อน ตัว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 หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวเสียสละเว้ย คือมันแทนที่มันจะเอานักดาบมามันเสือกไม่เอาอ่ะเห็นปะ เออนี่มันจะตัวขุดแร่มาแม่งเสือกไม่เอา กวนบาทายพวกนี้นี่ กลับกลับ โอ้ย ช่วยมันตีแรงคนเดียววะ เฮีย ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเสียสละอ่อน โอเคผมไม่อยากให้ประชากรมันเสียไปเยอะกว่านี้ละ รอบนี้แม่งก็สู้แค่ ย่า ของทัพกูไม่ตาย คือมันมีวิธีล่อบอสให้มันตายอยู่เว้ย มานี่มานี่มานี่ไอ้เหี้ย กูล่อบอสมาก่อน โอเค อย่างแรงเลย มียักษ์ใบไม้อะกระทืบเท้าได้เหมือนกัน เร็วไอ้นักธนู ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย ฆ่ามันฆ่ามัน พวกพลัง ไอ้มัน ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน เย้กูกลายเป็นเด็กซาดิสเรียบร้อยแล้ววันเนี้ย <laughs> ปัญญาอ่อนเชฟ ตึงจัด โอเค จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย